ค่ะ พอเราได้ใน 5 ชั้นแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ เราจะมาเก็บมุมนะคะ ตรงส่วนปลายตรงนี้กันนะคะ ทำโดยการนะคะ กรรไกรนะคะ ตัดปลายนะคะ ให้เฉียงๆแบบนี้ ตัดทุกอันเลยค่ะ โอเค พอตัดได้นะคะ ทุกอันแบบนี้แล้ว เราจะมาทำการเก็บนะคะ ตรงส่วน แต่ละอันแต่ละอันตรงนี้นะคะ เก็บให้หมดทุกอันนะคะ โดยการ พับนะคะ ขั้นตอนแรกพับอย่างนี้ไปก่อนนะคะ พับเสร็จแล้วนะคะ พับตรงมุมนะคะ ที่เป็นเหลี่ยมลักษณะแบบนี้ เพื่อที่เรานะคะจะสามารถนำเอาปลายตรงนี้นะคะ สอดเข้ามาใส่ในข้างในตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าทำไง จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เก็บทุกอันเลยนะคะ ค่ะ พอเราเก็บนะคะ ทุกอันเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็สามารถนะคะนำหูตะกร้านะคะมาติดได้เลย ก็จะได้เป็นตะกร้าจากกล่องนมนะคะ